สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับออฟอีกแล้วนะคะ วันนี้ออฟอยู่โตโยต้าเฟรนชิพสาขานวนครนะคะ อยู่ที่โชว์รูมเลย วันนี้ออฟมารอตรวจ รถรอส่งมอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะ ตอนนี้เราส่งมอบอยู่ด้านหน้าแล้วค่ะ ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ นี่เลย Z Edition นะคะ ตัว4ประตูนะคะ พร้อมสติกเกอร์รอบคันนะคะของเลเซอร์นะคะ มาแบบนี้สวยๆแบบนี้กันเลยค่ะ นี่กระจังหน้าก็เงาวับเลยนะคะ ตัดกับฝากระโปรงรถสีดำดูเท่ดูดุดันมากนะคะ สติกเกอร์รอบคันแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ราคา 692,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้พี่ออฟมีแถมอะไรบ้างเอ่ยอันดับแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบ้ามือจับโครเมียมนะคะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ตัวนี้เลยชัดๆอย่างนี้เลยนะคะ ทั้ง4ด้านนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ รอบข้างนะคะ แล้วก็เป็นฟิล์มที่เห็นเป็นดำๆอย่างนี้คือเป็นฟิล์มไฮคูลนะคะ แต่ข้างในพี่ออฟยังไม่สามารถเปิดได้นะคะ เพราะว่ากุญแจอยู่กับพี่แอดมินนะคะ รอลูกค้าเข้ามาตรวจสอบนะคะ รอลูกค้าส่งมอบแล้วก็เราก็จะทำการตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวพี่ออฟจะให้ดูรอบๆคร่าวๆก่อนนะคะ นี่กระบะไลเนอร์นะคะพรีเมียมเลยเกรด A เลยนะคะ ข้างหลังฝากระโปรงหลังก็จะเป็นสติกเกอร์ของเลเซอร์เหมือนกันนะคะ นี่รับกันกับตัวกระโปรงด้านหน้านะคะ เปิดง่าย หยิบจับสบายเบามือเนื่องจากพี่ออฟเพิ่มโช้คผ่อนแรงฝาท้ายด้วยนะคะ ผู้หญิงเปิดได้เด็กเปิดได้ไม่หนักนะคะ ฝาท้ายอันนี้ช่วยผ่อนแรงเราลงด้วยนะคะ สวยเงาขนาดนี้ รอลูกค้ามารับพรุ่งนี้กันเลยนะคะ ลูกค้าได้เลิก9 โมงเดี๋ยวเรามา ชมบรรยากาศตอน รับรถกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่นี้ก็จะให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ดูคร่าวๆสวยขนาดนี้ ไม่จองได้ยังไง ลูกค้าที่สนใจเป็นพวกฟรีดาวน์แคมเปญที่ไม่ใช้เงินออกรถสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ขออนุญาตกลับหน้ากล้องนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากได้รถไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็แล้วแต่นะคะ โทรเข้ามานะคะ หาพี่ออฟได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ใน LINE นะคะ พี่ออฟก็จะมีให้ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ อยากจะใช้เงินออกรถเท่าไหร่ ตั้งใจว่าจะออกเท่านี้ใช้เงินประมาณนี้ได้ไหมคะ ถามได้นะ พี่อ๊อฟสามารถ แนะนำและอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจได้นะคะ เพราะว่าแต่ละคน เรียกว่าอะไรอาชีพและเครดิตจะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะต้องแนะนำให้ลูกค้าได้เข้าใจก่อนว่า มีเงื่อนไขอะไรไหมฟรีดาวน์เป็นยังไง ใช้อะไรบ้าง อาชีพเราทำแบบนี้ต้องใช้อะไรบ้างนะคะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ไม่คิดเงินนะคะ โทรเข้ามาเลย หรือไลน์ทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ พี่อ๊อฟสามารถ ตอบถ้า เข้าไปเจอปุ๊บจะรีบตอบให้ทันทีเลยนะคะ โตโยต้าเฟรนชิพนะคะอยู่ที่นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ดูความเรียบร้อยคร่าวๆแล้วนะคะ ก็คือรอบนอกนี่โอเคนะคะ เดี๋ยวภายในพี่อ๊อฟก็จะตรวจอีกทีนะคะ เดี๋ยวมาเจอบรรยากาศพรุ่งนี้จริง ๆ เลยลูกค้ามารับรถนะคะ แล้วพบกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ